เพราะเราเชื่อว่าผู้นำต้องลงมือทำก่อน จากคติพจน์หนึ่งหมู่บ้าน สามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางอาหาร ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโยร่วมกับตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ดำเนินโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง เพราะกรมการพัฒนาชุมชนให้ความสำคัญในการเสริมสร้างผู้นำ การพัฒนาศักยภาพ การเพิ่มขีดความสามารถ การให้ผู้นำได้บูรณาการงานร่วมกัน เพื่อให้ผู้นำชุมชนมีความรู้ คู่คุณธรรม สามารถบริหารงาน และเป็นแกนนำหลักในการบริหารจัดการชุมชน ให้มีความเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน เรามาทำความรู้จักกับผู้นำชุมชนของตำบลชัยฤทธิ์ทั้ง สิบห้า ท่านกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมนายกรุ่งโรจน์พลอยคำนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชลิต วันนี้ได้มีโอกาสมาอธิบายในโครงการเสริมสร้างพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ก็มีหลักในหลักว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนา พอผมเข้ามาครั้งแรกก็มีความเข้าใจ ว่าปัญหาของประชาชนเนี่ยที่ความต้องการเขาต้องการอะไร และสิ่งสำคัญที่เข้ามาเห็นระดับแรกที่ต้องเร่งแก้ไขคือเรื่องการจัดการขยะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้น ในขั้นแรกของการจัดการขยะ คือเรานำขยะ เก็บเป็นตัวอย่างมาว่าหนึ่งคันรถเนี่ยมีขยะอินทรีย์เท่าไร มีขยะรีไซเคิลเท่าไร ขยะที่เป็นขยะจริงๆเท่าไร พอเรารู้ถึงเหตุผลแล้วเราก็ให้ชาวบ้านมารับรู้กับเรา แล้วนำไปศึกษาดูงาน แล้วกลับมาทำจนประสบความสำเร็จ ได้รับรับรางวัล Zero Waste ระดับประเทศ สองปีซ้อน ซึ่งเป็นความภูมิใจที่คนในชุมชนพร้อมทั้งเองผมเองที่เข้ามาทำงาน การทำงานอย่างนี้จึงเป็นหลัก ให้คนที่จะมาร่วมทำงานคิดว่าอบต.เนี้ยมีผู้นำที่สามารถทำงานสำเร็จได้ และผมเชื่อว่า โครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี้ยจะสำเร็จต่อไปข้างหน้า เพราะว่าความร่วมมือของผู้นำทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดีผู้นำชุมชนก็ดีร่วมมือกัน แล้วก็สามารถที่จะไปพัฒนาหมู่บ้านชุมชนของตัวเองให้เข้มแข็งต่อไป ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสาวิตรีสวยสมนะคะ เป็นนักพัฒนาชุมชนสังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์ ก็ในฐานะที่เป็นผู้แทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ได้รับมอบนโยบายจากท่านนายกตามที่ได้รับนโยบายมานะคะท่านนายกจะเน้นเรื่องการบริหารจัดการขยะ เราก็ได้ใช้การบริหารจัดการขยะโดยการนำขยะอินทรีย์ที่เป็นเศษอาหารหรือเศษขยะ พืชผักจากบ้านจากในครัวเรือนเนี่ยเอามาดำเนินการในการทำเศรษฐกิจพอเพียงมาทำแปลงผักมาทำเป็นปุ๋ย
สวัสดีครับ ผมสุวิทย์สาครตนันท์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลชัยฤทธิ์ครับ ครับสำหรับผมหลังจากที่เข้าอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงมานะครับ ผมก็ได้นำความรู้นะครับมา ปลูกผักไว้ข้างบ้านนะครับ เป็นแหล่งอาหารของครอบครัวนะครับ ซึ่ง ตอนนี้เป็นวิกฤต ไวรัส นะครับโคโรนา สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งเราเนี่ยมี เราก็ทำไว้นะครับ เพื่อครอบครัวของเราแล้วก็แบ่งปันให้กับ คนที่ อยู่รอบๆข้างบ้านด้วยนะครับ ครับสำหรับการขยายผลของผมก็คือผมจะทำแปลง เรียนรู้ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยผมจะเรียกเข้ามาดูและอธิบาย แล้วก็บอกให้เขา ได้ปลูกผักไว้รับประทานเองนะครับปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็ เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะครับ เสี่ยงไวรัสนะครับ เสี่ยงเสี่ยงการติดเชื้อนะครับ
สวัสดีครับ ผมสุเทพเข็มทอง กำนันตำบลชัยฤทธิ์ เป็นหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลง ของตำบลชัยฤทธิ์ครับ หลังจากอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงมา ก็ได้มา แนะนำให้ลูกบ้าน ทำพืชผักสวนครัวและ ทำความมั่นคงทางอาหาร
สวัสดีค่ะ กัญญารัตน์ผลกาย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลชัยฤทธิ์ค่ะ การสร้างความมั่นคงทางอาหาร ให้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนและคงอยู่ต่อไปอย่างสืบเนื่อง ในตำบลชัยฤทธิ์โดยอาศัยแรงผลักจากทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงทั้ง สิบห้า ท่าน ต่อยอดมาสู่ชุมชน ต่อยอดสู่อำเภอหนึ่งหมู่บ้านสามารถเลี้ยงได้หนึ่งตำบลหนึ่งตำบลสามารถเลี้ยงได้หนึ่งอำเภอ หนึ่งอำเภอสามารถเลี้ยงได้หนึ่งจังหวัด การบริหารจัดการขยะ การดูแลสิ่งแวดล้อม การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ในตำบลชัยฤทธิ์ ได้สร้างแหล่งอาหารขึ้นที่หมู่สองตำบลชัยฤทธิ์ เป็นแหล่งศึกษาดูงาน แหล่งเรียนรู้ และการบริหารจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลชัยฤทธิ์และขยายผลมาสู่โรงเรียนวัดนางเล่ว โดยทำงานร่วมกับสสสทำโครงการการบริหารจัดการขยะอย่างมีส่วนร่วมในชุมชนตำบลชัยฤทธิ์ร่วมกับคณะครูอาจารย์เด็กและเยาวชนให้คัดแยกขยะที่ต้นทางรู้จักประเภทของขยะและสามารถแยกขยะแต่ละประเภทได้รวมถึงการสร้างนวัตกรรมนะคะการทำเครื่องพ่นยุงโดยนำขยะรีไซเคิล มาทำเครื่องพ่นยุงอัตโนมัติ ที่เราใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านและควบคุมโรคไม่ให้เกิดโรคระบาดโรคไข้เลือดออกในหมู่บ้านทั้งนี้พร้อมกับการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพเพื่อมาสอดคล้องกับการบริหารจัดการขยะอย่างถูกต้องในครัวเรือนนำปุ๋ยหมัก มาใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวการลดรายจ่ายรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนการเอื้ออาทรต่อกันปิดหมู่บ้านสามเดือนตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอยู่ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์ฉ่ำเฉย เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกกกลากหมู่ที่ห้าตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง และเป็นหนึ่งในทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลง ตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ ก็ในส่วนของที่บ้านผมนะครับก็จะมีการเลี้ยงเป็ดปลูกผักสวนครัวนะครับปลูกกะเพราตะไคร้ข่า พริกนะครับ ปลูกไว้ในบ้าน สำหรับ ไว้กินนะครับ แล้วก็ แบ่งลูกบ้าน บ้านไหนที่ไม่มีก็คือก็จะมาแบ่งกันไปกิน ส่วนเป็ดก็คือเลี้ยงไว้ขายไข่นะครับแล้วก็ มีการแปรรูปไข่เป็นไข่จะพวกไข่เค็มนะครับ เพื่อจำหน่ายหรือ ถ้าเป็นไข่บุบ ของที่บ้านนะครับก็จะมีแบ่งแจกจ่ายให้ลูกบ้านเหมือนกันคือให้กันไปกินแบ่งกันไปกิน ส่วนมีการ ต่อยอดมีการขยายออกไปในในส่วนของลูกบ้านก็คือมีการสนับสนุนให้ปลูก ผักสวนครัวรั้วกินได้อีกเช่นกันนะครับเพราะว่า หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ก็เป็นผลผลิตจากเป็ดที่เราเลี้ยงเองนะครับแล้วก็มีการส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ ในการทำไข่เค็มนะครับ โดยการนำไข่เป็ดเนี้ยไปแปรรูป
สวัสดีครับ ผมนายชัดชัยทรัพย์อนันต์ครับ ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง อ่า วันนี้เราหลังจากที่ได้ผ่านหลักสูตรผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว อ่า เราได้พัฒนาตัวเองยังไงบ้าง อันนี้ก็ต้องไปหาความรู้ ผมได้ทำการไปหาความรู้เพิ่มเติม ในด้านความถนัดของผมนะก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ เพราะเมื่อสมัยก่อนนั้นบ้านก็ได้ทำเป็นฟาร์มปลาเหมือนกันครับ ฟาร์มปลา ตอนนี้ก็เลยขยายต่อ อ่า เราได้มาถ่ายทอด ให้ชาวบ้านให้ประชาชนรู้ได้อย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของบ้านหลังหนึ่งในชุมชนนะครับ เขาก็ได้ทำเกี่ยวกับเหมือนกับโคกหนองนาจำลองขึ้นมา อันนี้เป็นงบส่วนตัวของเขาเอง ได้มีการจำลองพื้นที่ อันนี้พื้นที่ปรับใหม่นะครับ ก็จะมีบ่อปลา มีมีเป็นโคก มีเป็นหนองนะครับ ก็จะเห็นจากรูป อ่า อันนี้เราก็ได้ส่งเสริมเกี่ยวกับอ่าพันธุ์ปลา และอย่างจุดแข็งของชุมชนเรานั้น มีศูนย์วิจัยและเพาะพันธุ์ประมงน้ำจืดจังหวัดอ่างทองอยู่ในพื้นที่ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็ง เขาก็ได้มีการเปิดหลักสูตรโครงการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำขยายพันธุ์ปลาขึ้นมา ผมก็ได้เข้าไปร่วมหลักสูตร ซึ่งไปพัฒนาต่อยอดตัวเอง ให้มีความสามารถเพิ่มขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณาผลฤทธิ์ค่ะ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองค่ะ หลังจากที่ได้ไปอบรมศึกษาดูงานกับพัฒนาชุมชนได้ลงพื้นที่ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ก็ทำให้เกิดความเข้าใจในการปลูกพืชมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้รับการอบรมแล้วก็เลยเริ่มจากการนำใบไม้ที่เรามีเยอะๆเนี่ยนะคะเอามาทำปุ๋ยหมักเพื่อจะลดการเผาเพื่อไม่ให้เกิดมลพิษนะคะ และลำดับต่อมาก็คือจะทำน้ำหมัก เพราะว่าผลไม้ที่บ้านเราเนี่ยมันมีเยอะ แล้วร่วงร่วงเสียหายด้วยก็เลยเอามาทำน้ำหมัก เพื่อจะทำดินเนี่ยให้มีความร่วนแล้วก็โปร่งค่ะ ก็เกิดความประทับใจอยู่อย่างหนึ่งว่า การที่เราจะมีผักกินหลาย ๆ ชนิดเนี่ยให้เราปลูกทุกวันวันละหนึ่งอย่าง ที่บ้านก็ปลูกนะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนกับเพื่อนบ้าน เพราะว่าอย่างเราเอาผักไปให้เขา เขาก็เอานำผักอีกชนิดหนึ่งมาให้เรา กลายเป็นว่า จากการที่เราเอื้อเฟื้อต่อกันเนี่ย เราก็มีผัก ที่เอาไว้ในครัวเรือนเราเนี่ยได้กินได้ใช้หลายชนิดมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้านพรัตน์โตจ่าหรือป้าลุงเป็นส่วนหนึ่งของผู้นำการเปลี่ยนแปลง ด้านครัวเรือนต้นแบบของโคกหนองนาโมเดล พอป้าเริ่มทำทำในส่วนของโคกหนองนา ก็มีชาวบ้าน ก็หลายบ้านอยู่นะ เขาก็เริ่มปลูกมั่งเริ่มขุดกันมั่งนะ เอาเอาตัวอย่างกันไป ดู ก็ปลูกกัน แทบจะทุกบ้านแล้วล่ะ
เริ่ม สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัชนีอิมละออ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลชัยฤทธิ์ เป็นคณะกรรมการสตรีหมู่บ้าน สิ่งที่มีความประทับใจเริ่มจากครอบครัวเราเองก่อน ผู้นำก็คือพ่อเป็นต้นแบบให้เราในการปลูกผักพืชผักผลไม้ ก็เลยมาอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้ ก็ได้คิดขึ้นมาว่าเราจะ เอาพื้นที่ของเรามาปลูกผักผลไม้ เพื่อให้ประชาชนในหมู่บ้านได้กินได้ใช้ แล้วก็ประชาชนในหมู่บ้านก็ให้ความร่วมมือได้ดี เข้ามาร่วมกับกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงของเราในหมู่บ้าน
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญพรจันทร ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ ตำบลชัยฤทธิ์ คณะกรรมการสตรีหมู่บ้าน ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลชัยฤทธิ์ค่ะ
จากการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลง เราเชื่อว่าผู้นำต้องทำก่อน เราจึงนำกลับมาขยายผล โดยทำการปลูกผักเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่บ้านตนเอง โดยผักที่เราปลูกจะมีกะเพรา พริก มะกรูด แฟง มะนาว และพืชผักสวนครัวอื่น ๆ เพื่อเป็นตัวอย่างให้กับคนในชุมชนได้นำไปปฏิบัติตาม
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรสิทธิ์ธรรมนาม เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงให้กับชุมชนตำบลชัยฤทธิ์เกี่ยวข้องกับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนนะครับ และได้ไปอบรมเกี่ยวกับผู้นำการเปลี่ยนแปลง ก็ได้มาทำเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับชุมชนในตำบลนะครับ ต้องมีการเลี้ยงสัตว์นะครับ เลี้ยงปลานะครับในบ่อนะครับ แล้วก็ปลูกผักสวนครัวนะครับ และเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ เพื่อใช้กินในครอบครัวนะครับ เหลือก็แบ่งปันนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาตรี สัพนันท์ผู้แทนกลุ่มอาชีพ และหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลชัยฤทธิ์อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทอง ซึ่งตอนนี้มีเกษตรกรหลาย ๆ กลุ่ม เข้ามาดูเกี่ยวกับปลาดุกและขอซื้อพันธุ์เพื่อจะไปเลี้ยงต่อ ซึ่งความภูมิใจตอนนี้ก็คือว่าเกี่ยวกับโรคที่เกี่ยวกับปลาหรือการรักษาการขยายพันธุ์มีคนหลายคนเข้ามาปรึกษา ซึ่งเราให้ความรู้ไป เพราะเราเคยทำในศูนย์วิจัยมาก่อน เราจึงมีความเข้าใจและสามารถบอกต่อได้
สวัสดีครับ ผมนายธวัช เพ็งกระจ่าง อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หลังจากเราไปอบรมมาแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็ให้เม็ดพันธุ์กวางตุ้งมา ทีนี้เราก็เอามาปลูกแจกจ่าย พอได้แล้วเราก็เรียกชาวบ้านมามาเอาใครจะกินก็มาเอา แล้วเราก็ยังได้เพิ่ม มะเขือ ถั่วพูถั่วฝักยาว
ค่ะ นางสาวกุสุมาอ่อนเงิน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลชัยฤทธิ์ค่ะ
หลังจากการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมา เราเป็นอาสาสมัครผู้นำท้องถิ่นรักโลก บทบาทหน้าที่ที่เราได้นำไปต่อยอดคือ กิจกรรมการคัดแยกขยะ เริ่มจากครัวเรือนต่อยอดสู่ชุมชน และได้นำสู่โรงเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากครู นักเรียน และผู้ปกครอง ผลจากกิจกรรมการคัดแยกขยะทำให้เราได้ช่วยลดปริมาณขยะลง ทั้งยังทำให้มีรายได้เกิดขึ้นสู่ครัวเรือนและชุมชนอีกด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพลิน มุขยประโยคนะคะ เป็นคุณครูของโรงเรียนวัดนางเล่วนะคะ และทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้มีการร่วมมือกันนะคะ กับทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงของตำบลชัยฤทธิ์นะคะ โดยทางทีมผู้นำนะคะ ก็ได้มีการมาให้ความรู้ต่างๆนะคะ ในเรื่องของการคัดแยกขยะนะคะ และการจัดการขยะต่างๆนะคะค่ะ และทางโรงเรียนของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของตำบลชัยฤทธิ์ที่ได้เข้ามาให้ความรู้นะคะ ในเรื่องของการจัดการขยะและการคัดแยกขยะนะคะ รวมไปถึงการส่งเสริมต่างๆนะคะทำให้โรงเรียนวัดนางเลี้ยวของเรานั้นนะคะ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะทำให้นักเรียนของเรานะคะ ได้รู้จักการจัดการขยะทั้งสี่ประเภทได้อย่างถูกต้องนะคะ และยังมีการ ต่อยอดนะคะ ไปยังครอบครัวของนักเรียนเองนะคะ นอกจากจะมีการจัดการขยะที่โรงเรียนได้แล้วนั้น ยังสามารถจัดการขยะที่บ้านของนักเรียนได้ด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ผลการดำเนินงานที่เป็นรูปธรรม ก่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหารภายในชุมชน ทั้งการปลูกผักสวนครัว พืชสมุนไพรและไม้ผล การเลี้ยงสัตว์ เช่น ปลา เป็ด ไก่ แพะ และวัว เป็นต้น เมื่อเพียงพอต่อการบริโภคในระดับครัวเรือนแล้ว จึงขยายผลไปสู่การขายและการแปรรูป เกิดการรวมกลุ่มสัมมาชีพ โดยการนำผลผลิตในชุมชนมาแปรรูป เช่น ปลาแดดเดียว ปลาเค็ม ไข่เค็ม ขนมไทย หมี่กรอบ เป็นต้น ด้านสิ่งแวดล้อมในชุมชน ด้วยการบริหารจัดการขยะ ทั้งในระดับของการบริหารงานส่วนท้องถิ่น และการปลูกฝังในระดับเยาวชน การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า พัฒนาไปสู่เทคโนโลยีเครื่องพ่นควันไล่ยุงจากวัสดุเหลือใช้ การน้อมนำหลักกสิกรรมธรรมชาติ ในการทำเกษตรอินทรีย์ภายในชุมชน และการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล นำไปสู่การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนภายในชุมชน ทีมผู้นำการเปลี่ยนแปลงยังได้ส่งเสริมกิจกรรมที่ทำร่วมกันของคนในชุมชน ทั้งด้านจริยธรรม การออกกำลังกายสร้างสุขภาพที่แข็งแรงของคนในชุมชน และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ ขยายผลสู่ภายนอก ทั้งในรูปแบบของการให้ความรู้ในพื้นที่ตัวอย่าง และการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ ทั้งใน ไลน์ และ เฟซบุ๊ก นอกจากนี้ผู้นำการเปลี่ยนแปลงยังได้ให้ความสนใจในการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของสื่อวิดีโอ บนแพลตฟอร์ม YouTube โดยได้รับการสนับสนุนด้านความรู้จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไชโย
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลชัยฤทธิ์ อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทอง ปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้